สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง ช่องสวนธัญญารัตน์และปริฉัตรจ้า พ้อกันอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า มื้อนี้รัฐสิพามาเฮ็ดแนวกินเช้าจ้าพี่น้อง ก่อนไปทำงานคือเก่าจ้า สิเป็นปลาค่อเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ปลาค่อใหญ่ ซื้อเพิ่นมาดอกจ้า ซื้อมาแต่ตลาด 150 บาท แต่ว่าแบ่งเฮ็ดได้สองคาบเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เคิ่งหนึ่งจ้า มื้อนี้สิพามาแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้า เข้ากันคักเด้อจ้า ปลาค่อกับหน่อไม้ส้ม นี่จ้า หน่อไม้ส้ม มื้อนี้ขาวๆ เลยจ้า ซื้อเพิ่นมากระปุกละ 10 บาทจ้าพี่น้อง ขวดละ 10 บาท เป็นหน่อไม้ส้มขวดจ้า เฮาเอามาแล้วเฮาก็มาแกะออก แล้วก็เอาไปล้างน้ำหนึ่งเด้อจ้า ถ้าล้างหลายน้ำมันสิบ่ส้มจ้าพี่น้อง ล้างจักน้ำหนึ่งแล้วก็บีบน้ำออกจ้าพี่น้อง นี่จ้า ให้มันแห้งๆ บางคนเพิ่นก็สิเอาไปต้มก่อนเด้อจ้า แต่ว่าอันนี้สูตรรัฐเด้อจ้าพี่น้อง สูตรคนอีสาน พ่อแม่ปู่ย่าตายายบ่เคยพาต้มเด้อจ้า ก็คือ เพราะว่าเฮาสิไปแกงอยู่แล้วเนาะจ้า เฮาสิไปต้มหน่อไม้ส้มก่อน มันก็สิจืดจ้าพี่น้อง อันนั้นก็สูตรของเพิ่นจ้า สูตรไผสูตรมัน คือว่าล่ะ แต่ว่าสูตรของรัฐมาแต่ปู่ย่าตายาย ก็คือหน่อไม้ส้มนี่ล่ะ เฮาเอาไปล้างน้ำออก บีบน้ำจักน้ำหนึ่ง ถ้าผู้ใดบ่มักส้มก็บีบออกจักสองน้ำจ้า ล้างออกจักสองน้ำแล้วก็บีบน้ำออกจ้า ที่จริงหน่อไม้ส้มเพิ่นบ่ให้ต้มโดนจ้า มันสิจืด ต้มคราวเดียว เวลาเฮาซุปคือกัน ต้มพอให้มัน บางคนก็ซุปสดเด้อจ้าพี่น้อง คนอีสาน ซุปสดก็แซ่บ เพราะว่าเพิ่นว่ามันสิจืดจ้า ถ้าเอาไปซุปก็คือต้มจักคราวก็พอ บ่เว้าหลายจ้าพี่น้อง ผักอีตู่จ้า ตะไคร้ทุบ บักพริกสด หอมแดงจ้า เครื่องบ่หลายจ้า แกงหน่อไม้ส้ม ถ้าเปรียบภาคใต้ก็สิคล้ายๆ แกงส้มภาคใต้จ้าพี่น้อง ไปล้างปลาค่อกันจ้า ปลาค่อทันได้ล้างอยู่จ้าพี่น้อง ปลาค่อก็สิล้างเกลือก่อนคือเก่าล่ะจ้า เว้าโดนพี่น้องก็อย่าเพิ่งรำคาญเด้อจ้า บางเทื่อรัฐก็อยากอธิบายให้ฟังเรื่องการเฮ็ดอาหารเนาะจ้า แต่ละบ้านบ่คือกัน ล้างเกลือแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดคือเก่าล่ะจ้า การเฮ็ดให้ปลาบ่คาวจ้าพี่น้อง ลูบเมือกมันออกนี่จ้า ใส่เกลือหลายๆ มันค่อยน่ากินจ้าพี่น้อง เพราะว่าปลาค่อมันสิคาวแฮงเด้อจ้า หลังจากเฮาล้างเกลือแล้ว เฮาก็ตามด้วยน้ำสะอาดจ้า ตำพริกกับหอมแดงจ้า แกงหน่อไม้ส้มนี่บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้อง เครื่องปรุงก็น้อยๆ ตำพอหยาบๆ ก็พอเด้อจ้าพี่น้อง บ่ต้องละเอียด เครื่องพร้อมแล้ว เฮาก็สิมาแกงกันจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตั้งไฟจ้า เติมคนอร์ก้อนหนึ่งจ้า ผงปรุงรสนำจักหน่อยจ้าพี่น้อง เพิ่มความนัวจ้า เกลือนำจักหน่อยจ้า เกลืออย่าฟ้าวใส่หลายจ้า เพราะว่าเกลือมันสิซึมอยู่ในเนื้อปลาที่เฮาล้างอยู่จ้าพี่น้อง ตามด้วยชูรสจ้า ผงนัว ปรุงตามใจชอบเจ้าของเด้อจ้า บ่มักชูรสก็บ่ต้องใส่ คนอร์กับรสดีมันก็นัวอยู่จ้าพี่น้อง อันนี้เราอยากให้นัวแซ่บจ้า ปลาร้าเฮาบ่ได้ใส่เด้อจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มสิบ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้า มันสิคาวจ้า บางคนเพิ่นมักเพิ่นก็ใส่ได้จ้า สูตรไผสูตรมันคือว่าแหละจ้าพี่น้อง แต่ว่าต้นฉบับอาหารอีสานบ้านรัฐก็คือ แกงหน่อไม้ส้ม มาแต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตายาย เพิ่นบ่ใส่ปลาร้าจ้า เพิ่นว่ามันคาว ซุปหน่อไม้ส้มคือกันจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันสิคล้ายๆ แกงส้มภาคใต้แหละจ้า เฮาสิเอาเน้นรสความเปรี้ยวกับความนัวจ้าพี่น้อง ตามด้วยตะไคร้ทุบจ้า พริกกับหอมแดงที่ตำ น้ำเดือดก็เติมเนื้อปลาจ้าพี่น้อง ปลาค่อตัวใหญ่คักเด้อจ้า ตามด้วยหน่อไม้ส้มเลยจ้าพี่น้อง ปลาค่อมันสุกง่ายอยู่จ้า ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้า ค่อยๆ เอาทัพพีแตะให้เนื้อหน่อไม้ส้มลงไปตะล่างเด้อจ้าพี่น้อง คนน้อยๆ ล่ะจ้า ก็บ่ได้ว่าเชิงคนคัก ค่อยๆ แตะลงไปจ้า เมื่อปลาสุกก็ซิมรสจ้าพี่น้อง ถ้าพอดีเจ้าของแล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไปจ้า ของรัฐซิมแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พอดีแล้วจ้า ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟจ้า ได้ละจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า หน้าตา แกงปลาค่อใหญ่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า อาหารอีสานบ้านๆ คือเก่าละจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ จ้า น่าจะเป็นปลาค่อนาล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าอยู่ตลาดหนองใหญ่ส่วนมากเพิ่นสิขายอาหารที่เพิ่นหามาได้จ้า ตลาดหนองใหญ่ขอนแก่นเด้อจ้าพี่น้อง แนวกินบ่อึดบ่อยาก อาหารอีสานที่บ้านๆ จ้า มีเบิดจ้าพี่น้อง มีฮอดหนู มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า บัดทีนี้ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุคนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งจ้า มีหยังก็ติชมเข้ามาได้จ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า บัดทีนี้ นี่ล่ะจ้า กับข้าว กับข้าวเช้า แกงปลาค่อใหญ่ใส่หน่อไม้ส้ม กินอย่างเดียวก็แล้วจ้าพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า ขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้าพี่น้อง สิได้ไปเฮ็ดงานคือเก่าล่ะจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า